ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เออ นั่นน่ะสิ งงจัง
มาไต่รังดูซิว่าได้อะไรมา <laughs> ไม่อ้วนไหวไหม เฮ้ย วันนี้เป็นคืนแรก ที่ไม่ห่มผ้าปันปันเดี๋ยวจะพับเก็บ เพราะว่าปันปันมีปัญหากับ ระบบแอร์ เนื่องจาก พอห่มผ้าให้ปลอดภัยปันปันก็ปลอดภัยสัตว์อื่นด้วย มาอยู่มานอน เฮ้ย แล้วฉันจะทำอย่างไรต่อจากนี้ เดี๋ยวคอยดูกันไปค่อยๆ ไปทีละเปาะทีละจุด สงสารตัวเองจัง สงสารปันปัน ไม่เป็นไร แต่เราเป็นคนสู้ ปันปันก็เลือดนักสู้เหมือนแม่นะลูก พับเนี่ย เหงื่อแตกนะบอกเลย พักผ่อนแล้วนะ ทำไมตามันดูแบบโทรมๆมาก ทั้งๆที่ช่วงนี้ฉัน เพราะฉันป่วยแหละ ไม่ใช่อะไรหรอก ฉันป่วยเยอะมากเลยช่วงเนี้ย ฉันกินยาเยอะมากเป็นโรค หน้ามันเลยดูโทรมๆเนาะ เลิกโทรมแล้วที่สิไปแข็งแรงที อ้วนอีกเห็นไหมเนี่ย สู้ๆนะ นอนละฝันดีทุกคน